<laughs> มึงเป็นมาริโอไว้เนี่ย เอามุนมุนเด้อคู่บ่า มันดีปะ
ตัวหน่อยมันหน่อย ยำปวดปวดปวด เนี่ยตัวหนึ่ง
ฟักเส้น
เออ เดี๋ยวค่อยผัด เอาออกดูมัน
มะลายยายอยากแห้งมัน นี่แกงน้ำไม่สม
โอ้ย ได้บ่เนี่ย
ใส่เครื่องใส่หมอเลยใช่ได้ เอามุนเด้อคู่บ่า แซ่บแซ่บมัน เมนูหลายครับวันนี้ผัดหนู แกงน้ำไม่สม ใส่โครงไก่ กับอีหยังก่อนฮะ ทำทั่วพอ พูด ร้านประหาร ใส่โครงไก่ลงไป หอมห้วย ฮะ เก็บแหยง มึงด้วยครับ แซ่บปะ ทำได้ชิมอยู่เนาะ เบอร์ <laughs> เชฟกระทะใหม่ มันมันมากเลยนะ มันมันรอบก่อนก็ยังมันหนูมันมันมาก ดูถูก โอ้โห
เออเดี๋ยวม่วงมีเวลาใส่อะเนาะ เอาคั่วก่อน
ไม่ใช่นี่ไหมกลัวจะหนีไหม หัวกลัวไว้เยอะถัง
หมอคือว่าเอาไว้ นี่ต้องต่อสู้กับการเอา
นี่ยัง
ต่อสู้กับการเอาอันนี้ ไว้สิบนาที ยากระยุง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ดูครับ ผมจะเล่นมายากลครับ
น้องไม่สมต้มผสมใช่ปะ
เค็ม
ใช่ปะ มันไม่เปรี้ยว
ใส่เกียร์
บีบบักน้ำใส่กันเลยเลยล่ะ หอม
ใส่ไข่ปะ
ใส่
เขาใส่ไข่ดิ
อืมยังเสียบ
เอ๊ะ
แซ่บปะ อืม
อุ้ยสับละเอียดพอดี สับเองกับมือ
รอบว่าขนาดก็นี่อีก <laughs> หนูตัวบอกเว้าวสารครับน้ำบ่ต้องเลยท้องเสีย ชุดไว้เจ้า ขอคำเดียว กูไปนอนเลยคำเนี่ย รู้ก่อน ครับ ว่าของน้องใหม่มันสมกันเนี่ยมันจะเสีย พร้อมกินดิ
บ่ หันหนี
โหครับ ตอนนี้ครับ เห็ดผัดกะเพรานะครับ
เขาเมียมันเลยพออีตู้
อ๋ออีตัวเอา อีตัวคือใส่แกงอ๋อแกงหน่อไม้ส้ม
แกงไม่ใหม่เขาใส่พออีตู้
กูนึกว่า กินมันคือจัง
มึงคิดว่าเขาใส่กะเพรามาโดยตลอดนะชีวิตมึงอ่ะ
เออ เออ
อืมจำพอ มึงมาตอนเห็นนั่นกินหรอกกูเฮ็ดเอง
ว่าไอ้ว่าแกงไอ้แกงส้มไหม
เนี่ย
อ๋อใส่ใส่บักนาวส้มแทนหน่อไม้
บ่ได้ใส่แล้ว
หน่อไม้บ่ส้ม
กินจังซี่กินเค็มๆมันบ่สม เค็มหลายก็สม ตั้งแต่เอามาตั้งแต่เดือนแปดยังบ่สม
เดี๋ยวกูค้น
ชิมก่อน
บอกว่าตอนแรกว่าเป็นต้มยำ อ๋ออันนี้มันแม่นต้มยำเป็นไอ้นี่ เป็นหยังเขาเอิ้นแกงแกงไก่ใส่หน่อไม้
แกงน้ำมันส้ม
ตอนแรกว่าต้มยำ ว่ามันต้มยำเนาะว่าว่าสมว่าสม
คือจังต้มไก่ใส่หน่อไม้ส้มล่ะตอนนี้ หน่อไม้มันบ่ส้มเนาะ
Story อีกแล้ว
โรคเสพติดการเดินทาง
อ๋อ
มักมีโรคซับจางแทรกซ้อนเสมอนี่
ชิมให้กูนะ
อ๋อ
การเดินทางหลายเนี่ย
ชิมให้แหน่ คำหนึ่ง
จาน
ชิมให้กูนะ
จะไปทับปากแดงอยู่ปะล่ะ
<laughs> มึงเป็นมาริโอไหมเนี่ย เฮ้ยชิมให้กูนะ
นี่มันอะไร
น่าไม่สม
มันเหมือนมันขาดอะไรบางอย่าง
ตัวนี้นะ
กระดูก
มันไม่เปรี้ยวอ่ะ
ของเสีย
เนาะ
เพราะว่ามันไม่เปรี้ยวจริงๆ
หรือว่าเธอตั้งใจทำเกินไป
บอมันผสมแต่แต่กูกู
เรา ตั้งใจมึงไงบุ
ที่ ปาดขวดออกมาน้ำไม่สมเข้มอย่างเดียว
โอ้ย ฮอนฮอนครับ
<laughs> กี่เป็นตะเสียบแม่ง <laughs> แม่งมึงเสียบคือมึงหันยัง
ฮอน
ฮอนลวกลิ้นบ่
โอ้
ปากเอาไป
คือว่า
น้ำซุปเข้าไป
ที่ยังหมกหัว เขาเยอะไปตัว
เธอได้ใส่ปลาร้าหรือเปล่า
ไม่ใส่
ทำไมไม่ใส่
อ้าว ก็นึกว่าจะกินแบบไม่ใส่
ว่าอยู่มันแปลก
ใส่ก็ได้นะ
มันขาดมันขาดด้วยนะเออต้องใส่
ๆใช่
ไม่แต่ปกติถ้าที่บ้านบางคนเขาก็จะแกงหน่อไม้ที่ไม่ใส่ปลาร้า
ขาด
เขาจะรวนไก่ใส่
ใส่หน่อไม้
อ่า
ไอใส่ปลาร้าใช่
เออน้ำปลาร้ามันจะหอม
มันมันขาดกลมๆหน่อยหนึ่ง
ก็ใช่แต่ว่านึกว่าไม่กินแบบนั้นไง
สีซองไม่ให้อย่างอ่ะ
งามนะ
นี่
หมีขาอะไรคนน่ารัก อืม คือ